วังบางพลู วังบางพลูเป็นวังของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพร้อมพงศ์อธิราช ตั้งอยู่เชิงสะพานกรุงธนบุรี ฝั่งธนบุรี ติดกับโรงแรมริเวอร์ไซด์ในปัจจุบัน วังนี้สร้างในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยยังคงความงามของสถาปัตยกรรมใน 3 ยุคสมัยคือ ตำหนักทรงไทยครั้งรัชกาลที่ 4 ตำหนักไม้ฉลุแบบวิกตอเรียในสมัยรัชกาลที่ 5 และเรือนขนมปังขิงในสมัยรัชกาลที่ 6 ปัจจุบันยังเป็นที่อยู่ของทายาทในราชสกุลสนิทวงศ์ และเป็นอาคารอนุรักษ์ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์